วิดีโอนี้นะคะเรามาดูความรู้สึกนะคะ สถานการณ์คร่าวๆ แล้วก็สิ่งที่อาจจะแบบไพ่อยากสื่อสารนะคะมีพลังงานความภาคภูมิใจ ทิฐิมานะ ความดื้อรั้นขึ้นมานะคะ พลังงานของความหยิ่ง พลังงานของความไม่สนไม่แคร์นะคะ ยึดความคิดตัวเองเป็นหลักนะ คือเป็นได้ทางแง่บวกแง่ลบค่ะ ถ้ามากเกินไปก็อาจจะไม่ดี ในขณะเดียวกันต้องมีไว้บ้าง เพื่อที่จะทำให้เรานั้นมีขอบเขตเนาะ มีขอบเขตที่ชัดเจน แล้วก็เหมือนเราจะได้สามารถปฏิเสธหรือตัดพลังงานบางอย่างออกไปได้นะคะ คุณจะเห็นถึงพลังงานของการเหมือนหนีหาย ความขมขื่น ความโกรธ ความเหมือนอึมครึม เพราะนั้นมองว่าเป็นสถานการณ์ความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ที่อาจจะมีสิ่งที่คุณภาคภูมิใจอยู่นะคะ หรือว่ามีสิ่งที่รู้สึกเราไม่ชื่นชอบหรือไม่อยากทำ หรือเป็นพลังงานที่อาจจะแบบมีความดื้อรั้นนะคะ เหมือนพยายามจะปฏิเสธโต้แย้งหรือขัดขืนกับบางเรื่อง แล้วก็อาจจะอยากหายตัวไปจากจุดนั้นเบื่อหน่ายนะคะ อยากที่จะเหมือนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครสนใจอ่ะ เหมือนคนที่อยากปลีกตัว อยากหายไป ไปอยู่ป่าอยู่เขา เหมือน เหมือนเบื่อหน่ายอะค่ะ เบื่อหน่ายผู้คน เบื่อหน่ายสังคมเนาะ หรืออาจจะรู้สึกว่าอยากไปอยู่เงียบๆ หรืออยากออกไปจากจุดนั้นงานนั้น อะไรแบบนั้น สถานการณ์นั้น อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ พลังงานของความขมขื่น ซึ่งอาจจะมีเรื่องราวเนาะ ที่ทำให้รู้สึกมัน มันขมขื่นในใจ หรือว่ามัน มันเป็นเรื่องที่คุณอาจจะอยากระเบิด หรือว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีความโกรธ ความหงุดหงิดใจ อยู่กับผู้คนเหล่านั้น สถานการณ์ อะไรแบบนี้ค่ะ คำพูดการแสดงออกบางอย่างนะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นช่วงฮอร์โมนก็ได้ค่ะ ที่คุณอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ หรือคุณรู้สึกเบื่อหน่ายผู้คนนะคะ ในขณะเดียวกันน่ะ มีพลังงานของความ อย่างที่บอกไปเนาะว่า คืออาจจะพูดถึงความภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ ความขึงขังนะคะ พลังงานที่อาจจะแบบไม่อยากทำในสิ่งที่ผู้คน รีเควสต์ ร้องขอหรือรู้สึกอึดอัดที่จะต้องเป็นไปตามเรื่องราวนโยบายหรือกฎเกณฑ์บางอย่างของผู้คนองค์กรอะไรก็ว่าไปนะคะ เรามาดูสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารนะคะ มีพลังงานที่คุณอาจจะไปพบเจอคำแรงๆ หรือคุณนั่นแหละที่รู้สึกแบบ กลัวแพ้เสียงในหัวมาก คุณอาจจะมีคำที่อยากจะแบบสบถหรือมีคำที่อยากจะไม่จำเป็นต้องหยาบคายก็ได้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกคุณอยากจะพูดบางอย่างอะ ที่มันแบบ คนฟังจะต้องรู้สึก ตกใจเนาะ หรือว่า รู้สึก ว่าแบบโอ้แรงนะเหมือนกันนะ นะซึ่งซึ่งมันเหมือนมีพลังงานเหล่านี้เนาะค่ะ คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณควรพักผ่อนนะคุณควร พักผ่อนเยียวยากายใจตัวเองนะคะ พลังงานลบๆคือต้อง เหมือนค่อยๆทำให้ตัวเองรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายคุณอาจจะเครียดเกินไปได้คุณอาจจะรู้สึก เหมือนมันอึดอัดเหนื่อยเกินไปเครียดเกินไป มีพลังงานของการ take action การลงมือทำนะคะอะไรก็ตามที่เป็นแนวคิดนโยบายหรือเป็นสิ่งที่คุณฝันมาแต่ยังไม่เคยได้ ลองดูลองทำทดลองถึงเวลาแล้วในการที่จะแบบลงมือทำตัดสินใจบางอย่างอยากให้มีความเชื่อความศรัทธาในความฝันของคุณ นะคะ ยึดมั่นยึดถือ ลงมือทำทำให้เป็นจริง นะคะ มีประเด็นปัญหาส่วนตัวเนาะหรืออุปสรรคที่คุณรู้สึกว่ามันโอเคละมัน มีอิทธิพลอย่างมากอะนะคะ กำลังจะก้าวเข้าสู่จุดที่ คลี่คลายนะคะ ไม่มากก็น้อยอะแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนแต่คุณจะได้เห็นนะคะความคืบหน้าหรือว่าผลลัพธ์บางอย่างที่คุณจะรู้สึกว่า เออเนี่ย มัน มันโล่งไปอีกเปลาะนึงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนก็จะรู้สึกว่า โอ้โหมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ รู้สึกสบายมากๆเลยนะกับปัญหาอุปสรรคที่มีมาและได้รับการแก้ไข นะคะเห็นทางออกอ่ะ อาจจะมีคำแนะนำที่ดีทางออกที่ตรงจุดนะคะ พลังงานที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะไม่ว่าอะไรก็ตามนะล้วนแล้วแต่เข้ามานะเพื่อเหมือน เหมือนเป็นบททดสอบนะคะเหมือนเป็นบททดสอบทำให้ ให้ได้เห็นนะคะว่าคุณมีศักยภาพแค่ไหนคุณจะสามารถรับมือแก้ปัญหาหรือ ในแง่มุมอื่นๆค่ะทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนดีเสมอ เพราะนั้นสิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นข้อผูกมัดนะเกี่ยวกับคุณว่าจะเป็นหนี้สินสัญญาเกี่ยวกับการเงินการงานหรือคู่รักก็ได้ค่ะคู่ครองบางเรื่องที่เข้ามาแล้วมัน มีสิ่งที่แบบปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องมาผูกพันผูกมัด นะคะมีความสัมพันธ์หรือว่า เข้ามาเกี่ยวข้องกันนะคะล้วนแล้วแต่แบบเข้ามาเพื่อทดสอบเนาะหรือเข้ามาเพื่อวัดใจ ให้ได้เรียนรู้เพื่อเป็นบทเรียนนะคะ ขอสิ่งที่ไพ่อยากสื่อสารแนะนำเพิ่มเติมนะคะ คือตัวคุณน่ะมีคุณค่านะ ล้ำค่านะคะ เป็นทรัพย์สินที่ล้ำค่า ร่างกายก็เป็นเหมือนยานพาหนะที่ขับเคลื่อนพาคุณไปนู่นนี่ พาคุณทำกิจกรรมนะคะ อืม พลังงานที่เหมือน เป็น เป็นสิ่งที่แบบไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะนะคะ คือร่างกายอะเนาะ การหันมาใส่ใจกายใจพลังงานของตัวเองนะคะ หันมาใส่ใจว่าร่างกายเป็นยังไงบ้าง นะคะ สบายดีไหม รู้สึกอย่างไร พูดคุยกับร่างกายของตัวเองนะคะ รู้สึก ต่อสิ่งที่ร่างกายรู้สึก อวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ นอนหลับเพียงพอไหม แล้วอะไรที่ทำแล้วเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของคุณได้รับการเยียวยาพักผ่อนรู้สึกดีมากขึ้นนะคะ นี่ก็เหมือนเป็นการหันมารักใส่ใจตัวเอง หันมาเห็นความสำคัญนะของยานพาหนะที่สำคัญเลยก็คือร่างกายนะคะ เหมือนเป็นพลังงานที่ขึ้นมานะคะ เหมาะมากๆกับคนที่อาจจะแบบนอนน้อยนอนดึก ทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอละเลยต่อสุขภาพร่างกาย ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม แต่เป็นพลังงานที่ขึ้นมานะคะ ที่อยากให้พักผ่อน อยากให้ขอบคุณร่างกายของตัวเอง นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของการเกิดสิ่งต่างๆมากมายนะ ก็คือการ ให้ร่างกายได้มีความสุขพักผ่อนให้เต็มที่มีสุขภาพที่ดี นะคะ พลังงานของการเหมือนเติมเต็มนะคะ เติมเต็มตัวเอง เติมเต็ม วันของคุณนะคะอ่ะ ลองนึกถึงปัจจุบันก่อนเลยว่าตอนเนี้ยคุณมีความรู้สึกแบบไหน คุณเครียด คุณมีความสุขนะคะ คุณโกรธ คุณมีความเชื่อมั่น หดหู่ใจ วิตกกังวล หรือรู้สึกสงบจิตสงบใจ เพราะนั้นคือเป็นการหันมาถามตัวเองว่า ความรู้สึกที่เรารู้สึกอยู่เป็นอยู่เนี่ย กับช่วงเวลาณปัจจุบันเนี่ยค่ะนะคะ ช่วงเวลาที่คุ้มค่านะ ช่วงเวลาที่เดี๋ยวก็จะผ่านไปนะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้อยู่กับคุณแบบไปตลอดอะนะคะ เวลามันหมดไป เวลานั้นผ่านไป นะคะ เพราะนั้นคือเหมือนเป็นพลังงานที่แบบพอเราลองมาตระหนักรู้อะนะคะ ว่าสิ่งที่เรารู้สึกหรือคิดอยู่นั้นน่ะ กับช่วงเวลา สั้นๆน่ะ ที่เราจะได้ใช้อะ มัน มันควรที่จะแบบ รู้สึกแบบไหนดีล่ะ คุณควรจะเติมเต็มตัวเองด้วยความรู้สึกไหนดีนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่เหมือน เรา เราควรที่จะแบบเหมือนรู้สึกนะคะ หรือว่า ทำให้ตัวเองอยู่ในพลังงานที่จะนำพาคุณไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตเนาะ บางทีอาจจะเป็นความสุขความสงบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณ คุณมีความปรารถนาอะไรล่ะ คุณปรารถนาที่อยากจะได้แบบไหน เพราะนั้นบางทีความรู้สึกในแต่ละวันนะคะ การแสดงออกในแต่ละวันนะ ก็อาจจะแบบเป็นสะพานเล็กๆนะ ที่นำพาคุณนะคะ ไป ไปสู่สิ่งต่างๆได้เหมือนกันนะคะ พลังงานของการเหมือนลองถามหัวใจความปรารถนาของตัวเองอะค่ะว่า จริงๆแล้ว คุณต้องการอะไรหรือบางคนเนี่ยรู้อยู่แล้วแต่อาจจะยังกลัวอยู่หรือไม่มั่นใจในตัวเอง นะคะ คือไพ่อยากจะถามคุณนะว่าถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่คุณตัดสินใจอะนะคะ มัน มันจะสำเร็จอย่างแน่นอนอะ คุณจะตัดสินใจตอนนี้เลยไหม หรือหมายถึงว่าสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ แล้วคุณอาจจะแบบอยากทำอะแต่กลัว หรือไม่มั่นใจกลัวมันจะล้มเหลวกลัวมันจะไม่เป็นไปอย่างที่หวัง ไพ่อยากจะถามคุณว่าแล้วถ้าเกิดความกลัวเหล่านั้นมันเป็นแค่สิ่งปรุงแต่งแต่จริงๆอะ ถ้าคุณลองตัดสินใจทำดูคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณจะทำเลยไหม นะคุณจะมัวลังเลอยู่หรือเปล่านะเพราะนั้นคือเป็นพลังงานที่เหมือนบางครั้งเนี่ยแรงฮึบในใจความปรารถนาในใจนะคะถ้ายิ่งมันมีมากคุณก็จะมีแรงฮึบในการที่จะขับเคลื่อนตัวเองเนาะเพื่อให้สำเร็จหรือ ได้ทำอ่ะได้ทำสักทีเนาะกับสิ่งที่ปรารถนาเพื่อไม่เสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะหรือ ผลสุดท้ายอ่ะไม่ได้อะไรสักอย่างหรือไม่ได้ทำตามความฝันต้องการแบบนั้นหรือเปล่านะคะเพราะนั้น บางทีเนี่ย อาจจะไม่ต้องตัดสินใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะคุณอาจจะค่อยๆทำก็ได้นะเริ่มจากก้าวเล็กๆนะคะทดลองบางอย่าง ลอง อะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้ค่ะนะซึ่งนั่นก็ถือเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเป็นพลังงานของการเหมือน อยากให้คุณ เห็นในตัวเองนะคะว่า คุณไม่มีข้อจำกัดนะ นะคะคุณไม่มีข้อจำกัดใดๆนะ คุณคุณควรที่จะแบบลุยนะคุณควรที่จะเห็นศักยภาพของตัวเองให้มากกว่านี้ นะคะคุณ คุณมีสิ่งที่แบบจะสามารถทำได้นะคุณมีศักยภาพมากพอนะอะไรแบบนี้นะคะ